สวัสดีค่ะ JK โนมาแนะนำบ้านพร้อมที่ดินนะคะ แปลงนี้นะคะอยู่บนพื้นที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ ตารางวาค่ะ อยู่ในแหล่งของชุมชนนะคะ มีเพื่อนบ้านค่ะทุกท่านไม่เปล่าเปลี่ยวนะคะ เป็นบ้านชั้นเดียวจอดรถหน้าบ้านได้ด้วยนะคะทุกท่าน ก็ทำหลังคาเป็นที่จอดรถไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมอยู่อาศัยได้เลยค่ะ ราคา เจ็ดแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ อยู่ที่ตำบลบางบุตร อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยองค่ะ บ้านมือสอง สภาพพร้อมอยู่อาศัยได้นะคะ หรือจะรีโนเวทให้สวยหน่อยก็ได้เช่นกันค่ะ หน้าแปลงที่ดินนะคะ ติดถนนคอนกรีต ห่างจากถนนสี่เลนเพียงแค่ ห้าสิบ เมตรเท่านั้นเองค่ะ เดินทางสะดวกสบายเหมาะแก่การอยู่อาศัยนะคะ หรือจะซื้อไว้สำหรับปล่อยเช่าเก็งกำไรในอนาคตก็ได้เช่นกันนะคะ หนึ่งร้อยสิบสี่ ตารางวาพร้อมบ้านหนึ่งหลังราคาเพียง เจ็ดแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ท่านใดสนใจบ้านพร้อมที่ดินแปลงนี้นะคะ ท่านสามารถติดต่อโทรคุยกับผู้ขายโดยตรง ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ JK โน ใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์โทรผู้ขายไว้ให้ทุกท่านที่สนใจใต้คลิปด้วยเพื่อเป็นประโยชน์นะคะ สำหรับวันนี้ JK โน ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ